ดราม่าถนนบ้านหมอ นายกตุ้ย ยันไม่ผิด ทำตามหน้าที่เปิดทางช่วยคนเดือดร้อน เจอเจ้าของใหม่ฟ้องบุกรุก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีได้เกิดภาพความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเมื่อชาวบ้านตำบลบ้านหมอกว่า สามสิบ ชีวิตได้รวมตัวเดินทางมาให้กำลังใจ นายสุทธิชัยวงษ์ไพร หรือ นายกตุ้ยบ้านหมอ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหมอที่ต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจากอัยการ ในคดีบุกรุกทำลายทรัพย์สินและทำให้ประชาชนเดือดร้อน จากกรณีที่อดีตนายกตุ้ย ได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่เจ้าของที่ดินรายใหม่ ปิดกั้นถนนสาธารณะที่ชาวบ้านใช้สัญจรมานานหลายสิบปี เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวบ้านกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ คนได้รวมตัวกันหน้าเทศบาลตำบลบ้านหมอถือป้ายเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้นายสุทธิชัย ในฐานะนายกเทศมนตรีในขณะนั้น ช่วยทวงคืนถนนสายรองที่ถูกปิดกั้นมานานหลายเดือน เนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวเป็นเส้นทางที่ใช้กันมานานหลายสิบปีแต่เมื่อมีการเปลี่ยนมือเจ้าของที่ดินถนนเส้นนี้กลับถูกอ้างสิทธิครอบครองและปิดกั้นไม่ให้ชาวบ้านใช้สัญจร
ไม่ลืมกันแล้วก็มาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราช่วยเหลือประชาชน นะครับ แต่เราก็ต้อง มาถูกดำเนินคดี นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สู้กันต่อครับ สู้สู้ นะครับก็คือตอนที่ ผู้อ้างสิทธิ์ที่ว่าที่เป็นของเขาอ่ะ ได้เอา ดินเลือกก็พวกเหล็กสิ่งกีดขวางมาขวางถนน นะครับก่อนที่ผมจะทำการรื้อนั้นผมก็ได้ปรึกษาผู้รู้กฎหมาย นะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านในอำเภอ นะครับก่อนผมจะรื้อก็ได้แจ้งท่านในอำเภอไป นะครับแล้วก็ได้มีหนังสือเวียนไปถึง ผู้ที่เอาสิ่งกีดขวางมาขวางถนน ด้วยหนังสือหลายครั้งครับเดือนสองเดือนเกือบสามเดือนนะครับผมถึงจะรื้อ นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนั้น ตามพรบตาม กฎหมายตามระเบียบเทศบัญญัติของ การบริหารงานท้องถิ่นทั้งหมดครับตอนนั้นผมเป็นนายกเทศมนตรีอยู่ครับก่อนที่จะรื้อก็คือมีชาวบ้านนะครับได้มา ร้องเรียนนะครับมาถือป้ายถืออะไรที่หน้าเทศบาล ผมก็รับปากว่าผมจะดูแล ความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้าน
แล้วไม่คาดคิดว่าวันนี้จะต้องมา ยังไง
<laughs> ท่าน ถ้าท่านเป็นผมท่านจะคิดยังไงล่ะครับเพราะว่า เราทำเพื่อประชาชนนะครับ ซึ่งตำรวจไม่น่า ที่จะมาดำเนินคดีกับผม ในครั้งนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อสัก สองสามปีที่แล้วก็เกิดกรณีเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับเจ้าของที่ก็มาขวางอย่างเงี้ยเอาสิ่งกีดขวางมาขวาง แล้วผมเองก็ทำการรื้อถอนแต่ท่านผู้กำกับคนเก่านั้นได้สั่งไม่ฟ้องผม นะครับนั่นนะผมว่าเขามีความเป็นธรรมกับผม
แล้วครั้งนี้ล่ะฮะครั้งนี้
สาเหตุสาเหตุที่ฝั่งไม่ไม่ฟ้องกับฟ้องนี่เกิดขึ้นจากเนื่องจากอะไรครับที่ไม่ฟ้อง
ที่ไม่ฟ้องก็ท่านก็ได้ปรึกษาทางปปชอะไรนะครับก็ เขาบอกว่าแม้กระทั่ง ท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าผมทำตามอำนาจหน้าที่ของผม นะครับผมซึ่งถนนตรงเนี้ย มันเป็นถนนสาธารณะมาตั้งเจ็ดแปดสิบปีแล้วอะนะครับแต่ ไม่มีใครดำเนินการตรงนี้นะครับว่าจริงๆแล้ว มันต้องแบ่งแยกออกเป็นทางสาธารณะ นะครับผมเองนั้นก็ มีเรื่องอย่างเงี้ยคารารังมันเกิดจากเจ้าของที่คนเก่าขายให้เจ้าของที่คนปัจจุบัน แล้วในโฉนดนั้นไม่มีการแบ่งแยกถนน นะครับจึงเกิดกรณีมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
ครับอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับนายกตอนเนี้ยอยากฝากอะไรให้ผู้มีอำนาจเนี่ยลงมาดูแลอะไรตรงนี้บ้างครับ
ครับก็ต้องขอ กราบท่านผู้ว่านะครับสระบุรี ให้เข้ามาดำเนินการเรื่องนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมเองก็ไม่ได้เป็นนายกแล้ว นะครับอยากให้ท่านเข้ามาดูแลมาดูถนนสาธารณะในเขตเทศบาลบ้านหมอควรที่จะต้องแบ่งแยกนะครับเพราะว่าถนนเนี้ยก็ใช้งบประมาณของทางราชการทั้งหมดก่อนที่ผมจะมาดำรงตำแหน่ง นายก ผมเป็นตั้งแต่ประธานสุขาสามสิบกว่าปีที่แล้ว นะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นก่อนที่คนทำนั่นก็คือนายอำเภอเป็นประธานสุขาภิบาลได้เอางบหลวงทั้งหมดเนี่ยมาสร้างถนนมาทำถนน นะครับผมว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นถนนสาธารณประโยชน์เพื่อที่ประชาชนใช้ร่วมกัน นะครับ
คือคือณตอนที่เรามาซ่อมแซมเนี่ยเรามีหลักฐานตรงนี้มายืนยันใช่ไหมครับ
ครับ
เอกสารของราชการ
มีแน่นอนครับเพราะว่าตอนนั้น ท่านคุณพ่อนายกเฉลิมวงศ์ไพรนั้นได้ให้งบประมาณในการลาด แอสฟัลติกนะครับบริเวณถนนประมาณ สี่ห้า เส้นที่มีปัญหาตรงนี้อยู่อะนะครับก็ มีหลักฐานเอกสารยืนยันการเบิกจ่ายเงินผู้รับเหมาและมีครบหมดครับ
แล้วแล้วครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น
ผมว่าข้อผิดพลาดเป็นที่ผู้กำกับเป็นหมอครับ นะครับเพราะว่าถ้าตามหลักความจริง และมีความยุติธรรมจริงๆก็ไม่สมควรที่จะฟ้องผม
ผู้กำกับปัจจุบันนี้เปล่าครับ
นะครับ ใช่ครับคนปัจจุบันเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนก็คือ ทางอัยการก็เห็นพ้องกับทาง ตำรวจ นะครับก็สั่งฟ้องดำเนินคดีกับผมส่งฟ้องศาลวันนี้ครับผมก็ได้ได้รับความกรุณาจากศาลให้ ประกันตัว
ฟ้องฟ้องกี่ท่านครับ
สี่ท่านครับผมกับเอ่อผมแล้วก็รองนายกสองคนแล้วก็หัวหน้าป้องกันคนหนึ่งครับ
มีใครบ้าง
มีการแจ้งข้อหาว่าอะไร
ก็ว่าผมบุกรุก ทำลายทรัพย์สินทำให้ประชาชนตรงนั้นเดือดร้อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเดือดร้อนตรงไหนผมไม่เปิดถนนให้เขา
ทรัพย์สินคืออะไรครับทรัพย์สิน
ทรัพย์สินก็คือ กองดินหินคุกนะครับแล้วก็มีเหล็กที่เขาไปตั้งไปขวางถนนกีดขวางไว้
โอ้ อืม
ซึ่งผมเองที่เรือที่ผมเห็นว่า มันน่าจะถ้าเกิดมันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา รถดับเพลิงจะเข้ายังไง นะครับผมว่าเจ้าของที่นั้นไม่คิดถึงความเดือดร้อนหรือ เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับผมไม่
ในกรณีที่ทั้งสี่ท่านโดนฟ้องข้อหาบุกรุกอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปที่ใช้เส้นทางนั้นเหมือนกันเนี่ยครับ
อ่า
คือท่านนายกมองว่าเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่าครับอย่างนี้
ครับก็ ขอให้ผู้สื่อข่าวแล้วก็พี่น้องประชาชนพิจารณาเองนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับทั้งตำรวจทั้งข้าราชการทั้งนักเรียน ก็ผ่านใช้ที่ตรงที่ผมรื้อออกไปเนี่ยผมว่า ถ้านายกคนปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น เจ้าของที่นะครับเป็นหนึ่งในเจ็ดนั้นด้วย ถ้าไม่สองมาตรฐาน ทำเพื่อความยุติธรรมความถูกต้อง ผมว่าก็ต้องแจ้งความจับทุกคนนะครับว่าบุกรุกเพราะทุกวันนี้ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับแต่มาแจ้งผมอยู่ คนเดียวนะครับผมว่ามันเป็นเกมการเมืองที่ ไม่ดีอ่ะครับ
แล้วตอนนี้มีการปิดไหมฮะตอนนี้ระหว่างเนี้ย
ทุกวันนี้ชาวบ้านก็ใช้ปกติครับถนนที่ผมรื้อเข้าไป
เปิดไม่เปิดเปิดอยู่นะ
ครับผม
แล้วทำไมไป
ไม่แจ้งนะครับ
ตอนที่อ่าไม่ตอนที่ไม่ปิด
ก็เนี่ยครับแม้กระทั่งเนี่ยครับท่านนายกบ้านหมอนายกเทศมนตรีบ้านหมอ ท่านผู้กำกับ บ้านหมอ ถ้ามีความยุติธรรมจริงต้องดำเนินคดีครับ
อยากท่านนายกอยากฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ก็ฝาก ผมก็อยากอย่างที่บอกนะครับว่าอยากฝากท่านผู้ว่าสระบุรีซึ่งมีอำนาจโดยตรง นะครับผมว่าน่าจะสมควรที่จะไปดำเนินการ นะครับเรื่องเกี่ยวกับถนนสาธารณะในเขตเทศบาลบ้านหมอให้จบ นะครับทุกวันนี้ถ้าเกิดใครที่มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกนอกจากคนปัจจุบันเนี้ย ก็จะต้องโดน ข้อหาเหมือนผมไปบุกรุกที่เขา
เพราะว่าไปช่วย
เขาเป็นเจ้าของที่เขา
เพราะว่าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
ก็อาจจะโดนแบบแบบท่านนายก
เหมือนผมครับถ้าช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่เอื้อประโยชน์ให้เจ้าของที่ก็จะโดนปัญหาอย่างผมเนี่ยครับ
แล้วอย่างตำรวจนะฮะอยากจะฝากถึงอะไรให้ผู้การไหมครับ
ก็ท่านผู้การก็ท่านมีลูกน้องเป็นผู้กำกับถ้าท่านมีผู้กำกับเป็นคนแบบนี้ผมว่าท่านน่าจะพิจารณาตัวเองด้วยนะครับ
อืม
มีประกันเท่าไหร่ฮะ
ก็วันนี้หลักทรัพย์ประกันคนละสองแสนครับก็ใช้ทั้งหมดก็แปดแสนครับ
ข้อหาเดียวกันหมด
ผม ข้อหาเดียวกันหมดครับสี่ท่านครับ ผมก็
ความรู้สึกของท่านนายกนะฮะมีความน้อยใจไหมตอนนี้ ตอนนี้เลย <laughs>
น้อยใจเพราะเขามาตรฐานไหม
มันไม่มีแล้วไม่รู้จะน้อยใจไงแล้วเนาะ เพราะว่า บอกไปหมดแล้ว
อ๋อ
นะครับก็ขอวิงวอนท่านผู้ว่าคนเดียวนี่แหละมีอำนาจหน้าที่ ทำเพื่อประโยชน์บ้านเมืองสส ทำอะไรไม่ใช่เป็นงานบวชงานแต่งอย่างเดียวชาวบ้านหมอเนี่ยเดือดร้อน ผมไม่เคยได้ยินสสเขตสี่ผม พูดเรื่องนี้ในสภาเลยสักครั้งเดียว ฝากสสแล้วก็อดีตสวด้วย นะครับซึ่งเป็นญาติพี่น้องของเจ้าของที่เนี่ย ประชาชนเดือดร้อนแต่พวกท่านไม่เคยทำให้ประชาชนเลย นะครับ
สาเหตุนี้ที่มาให้กำลังใจเพราะอะไรครับ
ท่านอดีตท่านนายกตุ้ยโดนฟ้องเรื่อง เอาสิ่งกีดขวางของ เจ้าของที่ปัจจุบันออกค่ะ
อืม
สิ่งกีดขวางนี่คือยังไงอธิบายผมฟังหน่อย
สิ่งกีดขวางคือแท่ง barrier แล้วก็
ลูกลัง
ลูกรังค่ะไปกองขวางถนนทางเข้าออก
ลูกลังค่ะ
ในหมู่บ้านค่ะ
ไปเอาออกนานหรือยัง
เอาออก
ออกตอนที่ยังเป็นนายกอยู่ค่ะ
ท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่ค่ะเพราะว่าประชาชนไปร้องกับท่านนายกอดีตนายกค่ะตอนนั้นท่านยังเป็นนายกอยู่ค่ะ
อืม อืม
ก็คือก็คือที่ไปร้องนี่ก็คือเพราะแกใช้ทางกันไม่ได้หรือว่ายังไง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมประมาณกี่ครัวเรือน
ได้แต่เดินแต่ว่าประมาณสองร้อยครัวเรือนค่ะ
อืมอืม
ก็คือ
แล้ววันนี้
วันนี้มาให้กำลังใจอดีตท่านนายกตุ้ยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะท่านโดนฟ้องว่าไปรื้อสิ่งกีดขวางของเขาค่ะเพราะมันเป็นที่
อืม
ทรัพย์สินเขาเสียหาย
ทรัพย์สินของเขาเสียหายค่ะ
อืม
อืมและในความเห็นของของป้าเนี่ยคิดยังไงกับการที่เอ่อเจ้าของที่อ่ะมาฟ้องกับนายกเนี่ย
คิดยังไงก็คือ ถนนเส้นนั้นอ่ะ สัญจรมานานแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาคนเฒ่าคนแก่ต้องเดินเส้นนั้นเพราะมันมีเส้นเดียวเส้นหลักค่ะ
ไป ไปโรงโรงโรงเรียนก็สายนั้นหมดอะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ เพราะเส้นอื่นไม่สามารถเดินได้ไม่มีเส้นทางค่ะ
อืม
เส้นทางอื่นท่านอดีตท่านนายกก็เพิ่งจะมาทำใหม่
แล้วทำไมเขาถึงมาปิดล่ะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นที่ของเขาค่ะ
อืม
มันมีที่ดินมันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนมือป่ะ
มีการเปลี่ยนมือค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับ
เปลี่ยนก็คนปัจจุบันเขาไปซื้อกับเจ้าของเดิม
เจ้าของเก่า
อ๋อ
แต่ว่ามันอยู่ในเขตเทศบาลในการดูแลของอดีตท่านนายกตุ้ยค่ะ
อืม
เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ปิดไม่ได้
อืม
ไม่ค่ะ
มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เจ้าของเดิมไม่มีปิดหรอกค่ะ
พอเปลี่ยนมือปั๊บ
ปิดเลยค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังปิดอยู่
ทุกวันนี้เปิดแล้วค่ะแต่ก็คืออดีตท่านนายกตุ้ยไปรื้อถอนเขาถึงไปฟ้องค่ะ
เปิดแล้วเพราะว่า ไปโกยดินโกยอะไรเขาออกนะคะ
หรือถอนตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ
ที่ท่านเป็นนายกอะค่ะ
สองปีสามปีได้ไหม
ไม่ถึงค่ะ ปีกว่าสองปีค่ะ
เพิ่งลาออก
ก็ก็จะจึงทำให้เกิดเอ่อเกิดการฟ้องร้องกันขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงยอมเปิดอ่ะทุกวันเนี้ย
ก็เพราะนายกเปิดค่ะ ถ้าไปอดีตท่านท่านนายกตุ้ยอ่ะก็ได้ฟ้องมาเอ ได้ไปช่วยเหลือประชาชนทุกวันทุกครั้ง
แล้วพอเปลี่ยนนายกใหม่เนี่ยทำไมไม่มีการปิด
เขาเป็นพี่น้องกันก็เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกับใคร
เป็นพี่น้องกัน
กับกับเจ้าของที่
ใช่เป็นน้องสาวเจ้าของที่ปิดเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่ถ้าเผื่อเป็นนายกตุ้ยอย่างเก่าก็ต้องปิดอีกใช่ไหมพูดถึงอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
ก็ถ้าเป็นนายกคนเก่าก็เขาก็ต้องปิดเพราะเป็นชื่อของเขาค่ะ
แต่ว่าที่เปิดนี่ก็เพราะว่าเป็นพี่น้องกันกับนายกใหม่
ใช่เขาเป็นพี่สาวค่ะเจ้าของ
อ๋อเขาเลยไม่ตอนนี้เลยเปิดให้ให้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะเขาเป็นนายก
ใช่ค่ะ
น้องก็เป็นนายก
โอเค
สู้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 นายกสู้สู้ นายกสู้สู้นายกสู้สู้นายกสู้สู้
ครับ